เมืองน้ำหอม
ถ่ายโฆษณาค่ะ ยามาฮ่าถ้าได้เห็นกันแล้วฟีโน่อือฮะ
มีไปช็อป
ช็อปไหมหรอไม่ไม่ค่อยได้ช็อปอะค่ะช่วงนี้ทำบ้านก็เลยต้องเอาเงินไปจ่ายค่าบ้าน
อ๋อ ไปกี่วันคะ
ค่ะ ไปห้าวันค่ะ
ตัวเอง
พี่วูดดี้แล้วก็พี่โจอี้บอย
เป็นไงคะสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
วันนั้นไปทำอะไรกันบ้างคะห้าวัน
อืม ก็ไปถึงก็พักก่อนวันแรกแล้วก็วันที่สองวันที่สามเนี่ยถ่ายค่ะแล้วก็มีถ่ายภาพนิ่งด้วยค่ะ
สำหรับตัวนี้ฟันไปกี่หลักครับ
โอ๊ยไม่มีกี่หลักค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> เยอะไหมคะพี่เจนนี่ค่ะตัวเลขสูงไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ค่ะอืม
สมน้ำสมเนื้อยังไงคะแบบ
ทำแบบเพื่อความสบายใจ คือจริงๆแล้วมันเป็นมอเตอร์ไซค์ที่เราใช้อยู่แล้ว
อ่า
ค่ะ แล้วก็เลยดีใจที่มีโอกาสแบบมาร่วมงานกับ Yamaha Fino อะค่ะ แล้วก็ได้ออกแบบเองด้วย เดี๋ยวจะมีประมูลรถด้วยอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้คนแบบเข้ามาประมูลกันเยอะๆ
อืม
อันนี้เหมือนมีหนังสือลงว่าไปครั้งนี้เราหมดค่าช็อปไปเป็นล้านเลย
อืม ไม่จริงเลยทำงานป่วยป่วยด้วยซ้ำไปค่ะ
ได้ช้อปปิ้งบ้างไหมคะ
ไม่ได้ช็อปค่ะ อืม
แต่มันมีข่าวมาว่ามีป๋าบุญทุ่มให้เงินช้อปปิ้งเป็นล้านเลย
โอ้โห สาธุค่ะ สาธุก่อน
ยังไงคะช่วย
ถ้าเป็นอย่างนั้นเจนนี่คงไม่ต้องทำงานแล้วล่ะพี่สาธุเลย <laughs> ค่ะ ทุกวันนี้ก็ยังทำงานเยอะมากอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ไม่มีไม่มีใครมาแบบว่าจ่ายคงจะ
อืม
สาธุเลยค่ะ <laughs> สมพรนะคะ จะได้ไม่นุ่งเหนื่อย
พี่เจนนี่ข่าวแบบนี้มันดูเสียหายพอสมควรเรา
<laughs> ทุก
อืม
เจนนี่ว่าเจนนี่เลยจุดนั้นแล้วอะ <laughs> คือเจนนี่ทำงานตั้งแต่เด็กแล้วก็ดูแลตัวเองตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือไม่ว่าเจนนี่อยากจะได้อะไรเนี่ยเจนนี่ก็ต้องซื้อเอง ต้องดูแลด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะต้องบอกว่าหนักมากแล้วก็เหนื่อยมากด้วยค่ะ อย่างบ้านที่เจนนี่ทำเนี่ยเจนนี่จะภูมิใจมากเพราะว่าเรารู้สึกว่า มันมันทุกบาททุกสตางค์จริงอะค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเจนนี่อยู่เนี่ยเจนนี่จะอยู่อย่างภูมิใจ จริง ๆ ว่าแบบเออมันมันคือหยาดเหงื่อเจนนี่เข้าไปในบ้านที่ไรเจนนี่รู้สึกว่าเราสดชื่นจริงๆอะค่ะเพราะว่าเข้าไปแล้วแบบเอ้ยเนี่ยรู้ไหมว่าต้องร้องไห้กี่ซีนกว่าจะได้บ้านหลังนี้มา เลือดตาแทบกระเด็นอะแรงเงานี่แบบอื้อหือมันมันหนักจริงๆอะค่ะ
สิ่งที่ผ่านมาก็พิสูจน์หมดว่าเราก็หามาเอง
ใช่ค่ะ มันเลยกลายเป็นความภูมิใจ ไม่ต้องแบบไม่ต้องให้ใครมาดูแลเรา เราดูแลตัวเอง แล้วก็ดูแลครอบครัวเจนนี่เองด้วยอะค่ะ
โกรธกับคน โกรธกับคนที่ปล่อยข่าวออกมาไหมคะ
ไม่โกรธนี่ไงเลยสาธุเลย
อืม
<laughs> ถ้ามีก็สบายไปแล้วเนี่ย เห็นไหมยืนลำบากอยู่เพื่อนๆในกลุ่มสบายหมดแล้วเนี่ย
แสดงว่าจริงๆแล้วก็อยากให้มีคนแบบว่าอามาดูแลให้หรือเปล่า
อยาก แบบมาดูแลด้วย
<laughs> สามารถดูแลตัวเองได้
เออคือตอนนี้ไม่ต้องการหนุ่มคนไหนเลยใช่ไหมพี่เจนนี่
ถามว่าต้องการไหมอายุขนาดนี้มันก็อยากจะให้มีคนมาดูแลความรู้สึกเรา แต่ว่าถ้ามันยังไม่มียังไม่ใช่ก็ยังไม่ใช่อ่ะ
อืมคือไม่ได้ไขว่คว้าไม่ได้ตามหาอะไรอย่างนี้เลย
อายุขนาดนี้ไม่ต้องไขว่คว้าแล้วแหละ มันคงมันคงเป็นโค้งสุดท้ายจริงๆอ่ะ
เออมีเข้า
เห็นมาพูดแล้วต้องก้มหน้า
ตัวดูแลหรือยังพี่
มีเพื่อนๆมีแซวอะไรอย่างเงี้ยไหมคะว่าแบบฉันจะซื้อคานให้เธอแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
พี่คะเขาแซวจนเขาลงอินสตาแกรมเห็นไหมคะ
อืม อืม
คือก็เขาเขาคงแบบเออปล่อย
อืม
ค่ะ
ชินซะแล้วใช่ไหม
ชินมากซะแล้วอืม
อืม
หนูไม่มีเวลาด้วยค่ะ ทำงานละครตอนนี้สองเรื่องแล้วก็ดาวเกี้ยวเดือนกำลังจะ on air เพราะฉะนั้นถ่ายเจ็ดวันนี่คือแบบไม่มีโอกาสได้เจอใครเจนนี่เจอทีมงานในละครมากกว่าเจอคนข้างนอกอีกอะค่ะ
ครับแต่ว่ามันก็มีข่าวมาว่าแบบว่ามีคนเห็นว่าพี่เอ๋ทรงสวัสดิ์ไปส่งเราที่กองถ่าย
อืม เฮ้อไม่มี <laughs> ไม่มีค่ะ
บอกว่าเราเป็นตุ๊กตาหน้ารถของเขา
อือหือ ตุ๊กตาหน้ารถของตัวเองป่ะ
ส่วนตัวรู้จักกันไหมครับ
ค่ะ ก็รู้จักค่ะ
เคยมีไปไหนมาไหนด้วยกันไหมเอ่ย
ไม่มีไม่มีค่ะ
ยืนยันเลย
ยืนยันค่ะ
สนิทไหมครับ ว่าออกมาจากคนในกองเห็นนะคะว่าพี่เอ๋เป็นคนไปส่ง
อือหือพี่หนูมีคนขับรถนะ <laughs> หนูมีคนขับรถนะคะคนขับรถหนูก็อยู่ข้างล่างค่ะส่งหนูที่กองทุกครั้งอือหือ
ยืนยันเนาะ
ค่ะ
หรือ
รู้จักกันประมาณไหนครับสนิท
เป็นการ
สนิทกันไหมคะ
มากไหม
ก็รู้จักอะค่ะอืม
แต่คือไม่ได้เกินเลยขนาดนั้นเป็นแค่พี่น้อง
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
แล้วมีเคยไปไหนมาไหนด้วยกันบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะอือหือ
พอข่าวออกมากลัวทางพี่ตุ่มเขาจะเข้าใจผิดไหมครับ
เออเจนนี่ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าจริงๆตัวเจนนี่เองเจนนี่ก็ทำงานทุกวันนะคะ
อืม
ข่าวก็เป็นข่าวอะเนาะ
มองว่าคนขับรถเราเป็น
เออขายอะไรอย่างเงี้ยพี่
พี่หนูอายหนูอายแทนคนขับรถหนูอะ ไม่
<laughs>
ไม่พูดดีกว่าเนอะ
เอออืม
เออ ไม่ควรมองอย่างนั้นค่ะอือหือ
อืมแต่ก็เคยมีหมอดูทักว่าเดี๋ยวเจนนี่จะได้แบบว่ามีพ่อ
อืม
หมอดู
ไม้อะไรเงี้ยเนื้อคู่เป็น
หมอดู
หมอลักษณ์ฟันธง
ก่อนแล้วฟันธง
หมอดู
เจน
เชื่อตัวเองค่ะอือหือ
ไม่เชื่อในเรื่องนี้ใช่ไหม
เจนนี่ไม่อยากลบหลู่ละกันอือหือแต่ว่าณขณะนี้ก็คือเชื่อตัวเองค่ะทำงานแล้วก็มีครอบครัวของตัวเองอือหือ
อืม ถ้าสมมติวันหนึ่งมีแบบพ่อไม้เข้ามาขายขนมจีบเราอย่างเงี้ยพี่เจนนี่ <laughs> แบบ
ไม่ทราบเหมือนกันอันนั้นเป็นเรื่องของอนาคต
เออ
แต่เขาฟันธงอย่างนี้มีแบบแอบแอบคิดๆบ้างไหมว่าเออพี่เจน
อือหือ เจนนี่ฟันธงตัวเองก่อนได้ไหมเนี่ยเหนื่อยมากอะ <laughs> ได้ไหมอะ
อืม
เนอะ
ตั้งตอนนี้ถ่ายทำ
ถ่ายถึงไหนแล้วคะพี่
ถ่ายถึงไหนเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะอือหือ
ดูเหมือนเรื่องนี้จะถ่ายนานพอสมควร
เห็นไหมไม่หายหมดเลยอะ ละครแล้วชักออกเลยอะ
ดูเหมือนเรื่องนี้จะถ่ายนานพอสมควรพี่เจนนี่
ถ่ายนานค่ะประมาณแปดเดือน
ประกบคู่กับพี่โดมไงบ้าง
ถ่ายไปสองคิวละก็ก็สนุกดีค่ะวันแรกที่ถ่ายก็ยังเกรงอยู่อือฮึ
อ๋อ
เสน่หาสัญญาแค้นใช่ค่ะ
ร่วมงานกันยากไหมคะกับพี่โดมตอนนี้
ไม่ยากต้องบอกว่าพี่โดมเก่ง
อืม
ตอนแรกเจนนี่คิดว่าเอ๊ะจะยังไงแบบเราด้วยความที่เราก็เกรงอยู่กับแบบซูเปอร์สตาร์ขนาดนั้นใช่ไหมคะแต่ปรากฏว่าพอพอได้ถ่ายด้วยกันแล้วพี่โดมเก่งค่ะอือฮึ
เรียกว่าตอนนี้ก็คือเหมือนคลิกลงตัวกันแล้วเนาะเข้าเข้าขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคงต้องมีอีกสักประมาณอีกระยะหนึ่งเพราะนี่ผ่านไปได้แค่สองคิวเองค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่เจนนี่
คือตอนนี้ก็มีสองเรื่องใช่ไหมคะ